เส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาด น้ำท่วมปอด หัวใจโตลิ้นหัวใจรั่วสี่ลิ้นเนื้องอกเก้าก้อนผ่าตัดหรือยังผ่าตัดแล้วค่ะผ่าตัดก้อนเนื้อแล้วทั้งที่ขาหนีบนะคะแต่หาไม่เจอนะแล้วก็ผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะก็คือเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเส้นเลือดใหญ่นะคะ ตัดต่อเปลี่ยนเส้นเลือดใหญ่แต่ลิ้นมันเสียหมดเลยสี่ลิ้นเปิดปิดไม่ได้แล้วมันเป็น อะไรสักอย่างบางๆไม่สามารถที่จะเอาเอาไว้ลิ้นเทียมไปเย็บได้จึงต้องทำการซ่อมได้อย่างเดียวนะคะเย็บซ่อมได้อย่างเดียวทั้งสี่ลิ้นเลยนะซ่อมลิ้นนะคะไม่ได้เปลี่ยนลิ้นเปลี่ยนลิ้นเนี่ยมันจะเป็นอวัยวะเทียมนะคะที่จะเป็นแบบบางคนอย่างของแม่ครัวค่ะแม่ครูก็เสียชีวิตจากการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจรอบสองนะคะอ่าเป็นลิ้นของสัตว์นะคะเป็นลิ้นของวัวถ้าจำไม่ผิดเนาะ ใช่ไหมคะน่าจะใช่นะคะ คือ แต่บางคนนะคะก็ใช้ลิ้นแบบเทียมเลยอะไรแบบนี้นะคะคือ แต่ของครัวค่ะสั่งลิ้นมาแต่พอผ่าเข้าไปแล้วจริงๆไม่สามารถเปลี่ยนได้ทั้งสี่ลิ้นเพราะมันมันไม่สามารถครูก็ไม่ไม่รู้ว่า แบบคุณหมอก็อธิบายแค่ว่ามันไม่สามารถเปิดปิดได้แล้วแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเลือดที่มันจะสูบฉีดเข้าไปบนสมองอะค่ะมันจึงทำให้ครูค่ะสายตามองแทบไม่เห็นหายใจไม่ออกจุกอยู่ตรงนี้ใช้ปากหายใจนะคะจมูกทำงานแทบไม่ได้ไม่ได้รับกลิ่นแล้วก็หายใจไม่ได้นะคะ พอซ่อพอผ่าเสร็จอะค่ะ หมอเขาก็เห็นหน้างานนะคะว่าไม่สามารถที่จะ ใส่ลิ้นได้คือคือตอนที่ดูจากภาพเอ็กซเรย์หรือภาพคอมพิวเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมอคาดว่าจะได้แต่พอผ่ามาจริงๆแล้วอะค่ะลิ้นทั้งสี่ลิ้นมันเสียหมดเลยก็เลยซ่อมนะคะเพราะฉะนั้นนั่นแหละค่ะดิฉันนะคะก็ผ่าตัดเปลี่ยนเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดแต่บังเอิญว่าอยู่มาได้แค่ประมาณสองปีนะคะน่าจะประมาณสองหรือสามปีทำงานหนักมากเหมือนเดิมวัวตายควายล้มเหมือนเดิมมีลูกน้องร้อยกว่าคนกลับไปทำงานเหมือนเดิมฉีกรอบสองค่ะหมอรีบส่งตัวไวมากในวันนั้นเลยเพราะตอนนั้นหายใจไม่ได้แล้วนะคะหมอก็ส่งตัวปรากฏว่าผ่ารอบสองไม่ได้ค่ะนะคะหมอบอกว่าอ่ะไปพักผ่อนสบายสบายสบายใจสบายใจไปเที่ยวไปเลยสามเดือนสี่เดือนนี่คือไปเที่ยวเลยให้ขี้เกียจไม่ต้องทำงานไม่ต้องคิดไม่ต้องเจอใครแบบให้ไปแบบมีความสุขสบายๆแบบนี้ค่ะ แต่ผ่าไม่ได้นะคะนั่นคือผ่าไม่ได้เราก็รู้แล้วนะคะจากวันนั้นถึงวันนี้ที่บอกว่าผ่าไม่ได้เข้าปีที่แปดแล้วค่ะ นะคะเข้าปีที่แปดกินยาไหมไม่กินค่ะเอายาทั้งหมดไม่ได้เอาทิ้งนะคะตอนนั้นยาส่วนหนึ่งเอาไปเพราะเป็นยาใหม่ๆอยู่เลยนะคะก็เอาไปจำไม่ได้แล้วว่าเอาไปให้ที่ไหนบริจาคที่ไหนอันนี้จำไม่ได้นะคะแต่อีกส่วนหนึ่งที่มันมันเป็นยาที่ไม่สามารถให้ใครได้เป็นยาอันตรายเป็นยาที่ซองน้ำตาลเข้มอะค่ะอันนี้ก็เอาทิ้งนะคะ ประมาณนี้นี่คือประวัตินะคะเผื่อว่าใคร